ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการ
เนชั่นทันโลก
Nation ทันโลก Nation ทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทาง Nation TV ช่อง ยี่สิบสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Nation ทันโลกนะคะวันนี้วันศุกร์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะอยู่กับปริมนะคะกุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยาค่ะแล้วก็คุณมัชยากรมีทรัพย์ปรุงนะคะวันนี้มีข่าวต่างประเทศหลายข่าวมาอัปเดตกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ปกติแล้วที่ประเทศกรีซเนี่ยค่ะเราก็จะไม่ค่อยได้ได้รายงานข่าวกันเพราะว่าเหตุการณ์ค่อนข้างที่จะสงบนะคะแต่ว่าครั้งนี้ค่ะที่กรีซนะคะเขามีการประท้วงหนักเลยประชาชนก็ปะทะกับตำรวจด้วยนะคะจากกรณีที่มีรถไฟชนกันค่ะแล้วก็ทำให้มีคนเสียชีวิตนะคะณตอนนี้ตัวเลขเนี่ยสูงถึงห้าสิบเจ็ดคนแล้วก็เลยมีการประท้วงกันหนักเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้และที่สำคัญล่าสุดนะคะทั้งประชาชนกับตำรวจก็มีการปะทะกันด้วยมีการใช้แก๊สน้ำตาด้วยนะคะผู้ประท้วงค่ะเขาบอกว่าเขาต้องการความยุติธรรมให้กับคนที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุรถไฟโดยสารชนประสานงากับรถไฟขนสินค้าใกล้กับเมืองลาลิซาผู้ประท้วงเขาบอกอย่างนี้คุณผู้ชมบอกว่านี่มันไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นอาชญากรรมคุณผู้ชมดูภาพสิคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
การประท้วงนี่หนักมากเลยนะมีการโยนพลุไฟค่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็เอาเป็นว่าประชาชนกับตำรวจเนี่ย ประจันหน้ากันเลยค่ะ
ค่ะ
ผู้ประท้วงเขาบอกว่ามันเป็นอาชญากรรมแล้วก็มองว่าสาเหตุของโศกนาฏกรรมเนี่ยเกิดจากความบกพร่องของระบบรถไฟและพนักงานรถไฟที่ออกมาร่วมประท้วงหลังเกิดอุบัติเหตุก็ได้มีการกล่าวโทษว่าเป็นเพราะความเพิกเฉยของรัฐบาลในการลงทุนแล้วก็ปรับปรุงรถไฟแล้วก็ขาดแคลนพนักงานด้วยนะคะ
ค่ะ
การประท้วงเกิดขึ้นในเอเธนส์ค่ะแล้วก็มีผู้ชุมนุมถึง สี่พัน คนเดินขบวนจากอาคารรัฐสภาไปที่สำนักงานของบริษัท Hellenic Railway นะคะที่เป็นเจ้าของรถไฟทั้งสองคันที่ชนกันแล้วก็เกิดการปะทะกับตำรวจปราบจราจรที่ด้านนอกของอาคารรัฐสภาช่วงสั้นๆเมื่อกลุ่มเยาวชนเนี่ยขว้างปาก้อนหินแล้วก็ระเบิดเพลิงใส่ตำรวจทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้แก๊สน้ำตาในการเข้าสลายการชุมนุมนอกจากนี้ยังมีการชุมนุมอีกที่หนึ่งนะคะคือเมืองเทสซาโลนิกิเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของกรีซมีผู้ชุมนุมที่จุดนี้ถึง สองหมื่น คน มีกลุ่มเยาวชนหลายสิบคนเนี่ยค่ะปะทะกับตำรวจแบบนี้เลยขว้างปาระเบิดเพลิงเจ้าหน้าที่ใช้แก๊สน้ำตาเข้าสลายนอกจากนี้ผู้ชุมนุมยังทุบทำลายกระจกหน้าต่างร้านค้ามีการสาดสีแดงใส่สำนักงานสาขาของธนาคารแห่งชาติด้วยตอนนี้มันเริ่มบานปลายแล้วนะคะยังไม่พอค่ะพนักงานรถไฟและสหภาพข้าราชการก็ยังนัดหยุดงานประท้วงนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนี่กลายเป็นเหตุใหญ่นะคะ เป็นการจราจรนะแล้วก็การประท้วงกันในประเทศกรีซเลยแล้วก็หลายจุดด้วยค่ะอืม
ค่ะ ค่ะหลักๆเลยคือประชาชนเขามองว่าจริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ
ใช
ไม่ใช่ความผิดของหัวหน้าสถานีรถไฟแต่เป็นความผิดของรัฐบาลนั่นแหละไม่ยอมปรับปรุงรางรถไฟสักทีค่ะ
่ ค่ะ อา ใช่ค่ะ
มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้หลายคนก็เลยไม่พอใจที่รัฐบาลไม่รับผิดชอบต่อความผิดนะคะเอาไปดูกับอีกหนึ่งเหตุการณ์ประท้วงที่เกิดขึ้นที่จอร์เจียค่ะชาวจอร์เจียประท้วงเหมือนกันนะคะมารวมตัวกันชุมนุมอยู่ที่หน้ารัฐสภาจอร์เจียอันนี้เป็นการประท้วงเพื่อคัดค้านร่างกฎหมายตัวแทนต่างชาตินะคะที่เขามองว่าจะมีการเข้ามาควบคุมสื่อหรือว่า
อืม ค่ะ
เอ็น จี โอ ที่ได้รับเงินสนับสนุนจากต่างชาติหรือเปล่า
ค่ะ
หรืออาจจะบานปลายถึงขั้นถูกใช้เป็นเครื่องมือปราบปรามฝ่ายที่เห็นต่างทางการเมืองด้วย แม้ว่าล่าสุดร่างกฎหมายว่าด้วยความโปร่งใสของอิทธิพลต่างชาติที่เป็นชนวนเหตุสำคัญจะถูกรัฐสภาของจอร์เจียลงมติคว่ำร่างในการแปรยติครั้งที่สองไปแล้วเพื่อลดความตึงเครียดที่เกิดจากความไม่พอใจของคนในสังคมและการเผชิญหน้าที่เกิดจากการประท้วงที่ยืดเยื้อนานหลายวันแต่ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อวันพุธที่แปดมีนาคมตอนนั้นก็มีผู้ประท้วงชาวจอร์เจียหลายหมื่นคนไปชุมนุมที่ด้านนอกอาคารรัฐสภาในกรุงทบิลิซีเป็นคืนที่สองหลังร่างกฎหมายว่าด้วยความโปร่งใสของอิทธิพลต่างชาติผ่านการลงมติแปรยติครั้งแรกในวันอังคารผู้ประท้วงได้ขว้างปาก้อนหินใส่กระจกหน้าต่างอาคารรัฐสภาและพยายามทำลายแผงกั้นรอบอาคารทำให้ทางตำรวจต้องใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูงและแก๊สน้ำตาเข้าสลายฝูงชนเช่นเดียวกับการปะทะในคืนวันอังคารที่มีตำรวจบาดเจ็บราว ห้าสิบห้า คนหลังจากผู้ประท้วงขว้างปาก้อนหินและระเบิดเพลิงใส่และเจ้าหน้าที่ก็ต้องฉีดน้ำและใช้แก๊สน้ำตาเพื่อควบคุมสถานการณ์และมีผู้ถูกจับกุมทั้งสองคืนรวม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน โดยร่างกฎหมายที่จุดชนวนความขัดแย้งครั้งนี้กำหนดให้องค์กรซึ่งรวมถึงสำนักข่าวที่ได้รับเงินสนับสนุนจากต่างชาติเกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องจดทะเบียนในฐานะตัวแทนต่างชาติและถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามก็จะต้องถูกลงโทษปรับ รัฐบาลระบุด้วยว่าร่างกฎหมายมีต้นแบบมาจากกฎหมายของสหรัฐที่ประกาศใช้ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ขณะเดียวกันร่างกฎหมายนี้ก็ถูกมองว่ามีความคล้ายคลึงกับกฎหมายของรัสเซียที่บังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และพุ่งเป้าต่อองค์กร เอ็น จี โอ และสื่อที่ได้รับเงินสนับสนุนจากชาติตะวันตก จึงสร้างความไม่พอใจแก่ประชาชนในจอร์เจียที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต ทำให้ผู้ประท้วงหลายคนตะโกนออกมาว่าไม่ต้องการกฎหมายรัสเซีย และผู้ประท้วงคนหนึ่งก็บอกด้วยว่าไม่อาจจะปล่อยให้ประเทศกลายเป็นรัฐรัสเซีย หรือสนับสนุนรัสเซียหรือแม้แต่ไม่เป็นประชาธิปไตย ขณะที่ผู้ประท้วงและนักวิจารณ์ก็มองว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพสื่อ ควบคุมภาคประชาสังคมและทำลายประชาธิปไตย ซึ่งก็อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการที่จอร์เจียจะเข้าไปเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรป หลังจากยื่นใบสมัครในเดือนมีนาคมปีที่แล้ว อี ยู ก็กำลังพิจารณาว่าจะให้สถานะผู้สมัครเป็นสมาชิกแก่จอร์เจียหรือไม่ แล้วก็เตือนด้วยว่าร่างกฎหมายไม่สอดคล้องกับค่านิยมและมาตรฐานของ อี ยู แม้ว่าทางประธานาธิบดีซาโลเม ซูราบิชวิลลีจะประกาศว่าจะใช้อำนาจยับยั้งร่างกฎหมายเมื่อยื่นให้เธอลงนามบังคับใช้ แต่อำนาจบริหารสูงสุดก็อยู่ที่รัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีอิราคลีการิบัชวิลลี ขณะที่สหรัฐออกมาแสดงความกังวลต่อร่างกฎหมายใหม่ของจอร์เจีย โดยระบุว่าร่างกฎหมายฉบับนี้ไม่สอดคล้องกับความต้องการของชาวจอร์เจียที่อยากจะเข้าร่วมกับ อี ยู และการพัฒนาประชาธิปไตย และประธานาธิบดีวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนแสดงความสนับสนุนให้จอร์เจียได้เข้าเป็นสมาชิก อี ยู ต่อมารัฐบาลจอร์เจียประกาศว่าจะยอมถอนร่างกฎหมายดังกล่าว โดยออกแถลงการณ์ในวันพฤหัสบดีที่ เก้า มีนาคม ระบุว่ารัฐบาลจะถอนร่างกฎหมายว่าด้วยความโปร่งใสของอิทธิพลต่างชาติอย่างไม่มีเงื่อนไข ออกจากการพิจารณาของรัฐสภา หลังจากที่ประชุมมีมติเห็นชอบในการแปรยติรอบแรกเมื่อวันอังคาร เพื่อลดการเผชิญหน้าในสังคม แต่ฝ่ายต่อต้านร่างกฎหมายก็บอกว่ายังไม่มีแผนจะยุติการชุมนุม แล้วก็ต้องการให้ฝ่ายรัฐบาลชี้แจงว่าจะถอนร่างกฎหมายอย่างไร รวมถึงเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวผู้ประท้วงที่ถูกจับกุมด้วย ด้านผู้แทนของ อี ยู ในจอร์เจียก็ขานรับการตัดสินใจด้วยความยินดี และเรียกร้องให้ผู้นำทางการเมืองทั้งหลายในจอร์เจีย เดินหน้าการปฏิรูปตามเงื่อนไขของ อี ยู เพื่อให้ได้สถานะผู้สมัครเป็นชาติสมาชิก ส่วนความคืบหน้าล่าสุดในวันที่ สิบ มีนาคม รัฐสภาของจอร์เจียมีมติคว่ำร่างกฎหมายด้วยความโปร่งใสของอิทธิพลต่างชาติ ในการแปรยติครั้งที่สอง โดยมีเสียงคัดค้าน สามสิบห้า เสียง งดออกเสียง ห้าสิบแปด เสียง และสนับสนุนเพียงหนึ่งเสียงเท่านั้น ขณะที่ทำเนียบเครมลินของรัสเซีย แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการแถลงแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ประท้วง แต่ก็ยืนยันด้วยว่ารัสเซียไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับร่างกฎหมายที่เสนอโดยรัฐบาลจอร์เจีย
พูดถึงเรื่องของรัสเซียค่ะคุณผู้ชมก็มีประเด็นเช่นเดียวกันนะคะคือผู้แทนรัสเซียประจำธนาคารโลกเนี่ยตอนนี้บอกว่าเขากำลังจะหารือกับชาติพันธมิตรนะในการส่งผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานธนาคารโลกแข่งกับผู้สมัครของสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะซึ่งเนี่ยก็อาจจะทำให้กระบวนการต่างๆเนี่ยมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันสักนิดนึงค่ะสำนักข่าวทาสนะคะของทางการรัสเซียค่ะมีการรายงานอ้างคำเปิดเผยของโรมันมาชาวินนะคะเป็นผู้แทนรัสเซียประจำธนาคารโลกบอกว่าตอนนี้เขากำลังหารือกับประเทศอื่นๆเพื่อพิจารณารายชื่อบุคคลที่จะส่งลงสมัครชิงตำแหน่งประธานธนาคารโลก
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงนักการเงินของรัสเซียแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์ต่างชาติอดีตผู้นำองค์กรระหว่างประเทศแล้วก็อดีตรัฐมนตรีคลังและประธานธนาคารกลาง
ค่ะ
นอกจากนี้มาชาวินค่ะเขาเปิดเผยด้วยว่าเรื่องของการพิจารณารายชื่อผู้สมัครร่วมกับประเทศอื่นๆแต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรคือปัจจุบันค่ะคุณผู้ชมคือรัสเซียเนี่ยยังคงเป็นสมาชิกที่มีสิทธิ์ออกเสียงในธนาคารโลก
ค่ะ
แม้ธนาคารโลกระงับกิจกรรมทั้งหมดในรัสเซียและเบลารุสไปตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วจากการที่ไปบุกยูเครนนี่แหละ
ค่ะ ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐก็ออกมาประกาศตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ เสนอชื่ออาชัยบันก้าอดีต ซี อี โอ ของบริษัท มาสเตอร์การ์ด วัย หกสิบสาม ปี เพื่อมาชิงตำแหน่งประธานธนาคารโลก หลังจากที่เดวิด มัลพาส ประกาศลาออกจากตำแหน่ง โดยจะมีผลสิ้นเดือนมิถุนายน และบันก้าก็เปิดเผยนะคะว่าเขาก็ได้รับเสียงสนับสนุนจากทั้งอินเดีย กานา เคนยา และบังกลาเทศแล้วด้วย และได้รับการตอบรับที่ดีจากฝรั่งเศสและเยอรมนีค่ะ แม้ว่าธนาคารโลกยังเปิดรับผู้สมัครจากประเทศอื่นๆ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ แต่จริงๆก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะว่าผู้สมัครที่ได้รับการเสนอชื่อจากสหรัฐน่าจะได้รับตำแหน่งแหละ
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาธนาคารโลกก็จะมีประธานที่เสนอชื่อโดยสหรัฐ ส่วนกองทุนการเงินระหว่างประเทศจะมีกรรมการผู้จัดการจากผู้สมัครของชาติยุโรปค่ะ
อืม
แม้ว่าผู้สมัครจากรัสเซียหรือว่าประเทศพันธมิตรจะไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของกระบวนการสรรหาประธานธนาคารโลกได้ เนื่องจากโครงสร้างของผู้ถือหุ้นด้วย แต่ก็อาจจะเผยให้เห็นถึงความตึงเครียดยิ่งขึ้น ระหว่างสหรัฐและชาติตะวันตกรวมถึงจีน ที่เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ สาม อันดับแรกในธนาคารโลกค่ะ
เอาจริงๆนะช่วงนี้ความตึงเครียดในทุกๆด้านเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงกองทัพนะเศรษฐกิจแม้ไปแม้กระทั่งถึงเรื่องของการสรรหา
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวธนาคารโลกประธานธนาคารโลกเนี่ยก็เป็นเรื่องตึงเครียดนะของทั้งสามประเทศนี้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนสหรัฐรวมไปถึงรัสเซียด้วยนะคะอ่ะพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้าไปติดตามกับคุณชิปจิตนิยมสักนิดหนึ่งนะคะเกี่ยวกับประเด็นการประชุมสองสภาของจีนนะคะแน่นอนว่าเขาก็มีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายของจีนแต่เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยช่วงหน้าคุณชิปจิตนิยมจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
ใช่ ค่ะ
ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการเนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทาง Nation TV ช่อง ยี่สิบสอง
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนชั่นทันโลกเราก็ตามประเด็นของการประชุมสองสภาจีนมาหลายเรื่องหลายมิติเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญทางการเมืองหรือนโยบายต่างๆ
ใช่ค่ะ อืม
แต่วันนี้คุณชิปจิตนิยมจะชวนมาตั้งคำถามกันนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมคนไทยเราถึงควรจะจับจ้องหรือว่าให้ความสำคัญกับประเด็นที่เกิดขึ้นจากการประชุมสองสภาครั้งนี้
ค่ะ
มีประเด็นอะไรบ้างที่คนไทยไม่ควรมองข้ามไปติดตามกับคุณชิปจิตนิยมค่ะ
การประชุมสมัชชาของจีนสองสภาเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะถามว่าทำไมต้องไปเรียนรู้ลึกขนาดนั้น ต้องไปศึกษาเกาะติดโอ้โหเรื่องเป็นเรื่องภายในของจีนหรือเปล่า แต่ว่าในมุมมองของอาจารย์เนี่ยสิ่งที่มีการประชุมสองสองสภาของจีนเนี่ยนะครับ ไทยเราควรจะเรียนรู้หรือว่าน่าจะเอาประโยชน์อะไรจากการประชุมมาใช้กับประเทศไทยยังไง
อันแรกเลยจีนนะกลายเป็นเศรษฐกิจใหญ่ของโลกนะปีที่แล้วก็ประกาศออกมา
ใช่ครับ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลก
อืม
นะครับปีนี้ผมคิดว่าถ้าณสิ้นปีนะ
ครับ
เราอาจจะเห็นสัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วดังนั้นโมเมนตัมของเศรษฐกิจจีนหรืออิทธิพลของเศรษฐกิจจีน
ครับ
นะในเวทีโลกเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะการที่เรารู้ความเคลื่อนไหวของนโยบายทิศทางที่เขาจะเดินหน้าไปนะครับผ่านการประชุมสองสภาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ ครับ
เพราะการประชุมสองสภาของจีนเนี่ยมันจะเป็นการพูดคุยไม่ใช่แต่สิ่งที่เขาทำมาในช่วงที่ผ่านมาแต่พูดต่อไปถึงว่าแล้วปีอนาคตของเขา
ครับ ใช่
นะเขาจะทำยังไง นะการที่เรารู้เนี่ยก็ทำให้เราเตรียมตัวได้ง่ายได้เร็วขึ้น
ครับ
ยิ่งเราอยู่ใกล้เนี่ย
อืม
นะครับขนาดสหรัฐอเมริกาเขาอยู่ไกลขนาดนั้นเขายังมองแบบนี้
ใช่ อ๋อใช่
แล้วเราอยู่ใกล้เรามีความได้เปรียบในมิติเชิงของโลจิสติก
ครับ อืม
นะที่มีต่อการค้าระหว่างประเทศเนี่ย
ครับ
เราต้องให้ความสำคัญนะกับจีนแล้วก็ภูมิภาคแถบนี้ให้เพิ่มสูงขึ้น
ประเด็นใหญ่เรื่องหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าเป็นสี่ภารกิจในการประชุมครั้งนี้ก็คือเรื่องของความพยายามในการที่จะดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติแต่ขณะเดียวกันสื่อตะวันตกเองก็มองว่าจีนก็พยายามที่จะออกมาตรการหรือว่าการเข้าไปมีบทบาทแทรกแซงเรื่องของการลงทุนโดยภาคเอกชนมากขึ้นข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นยังไงครับอาจารย์
จีนในช่วงสองปีหลังเนี่ยนะ
ครับ
ช่วงที่เกิดวิกฤตโดยเฉพาะยิ่งปีที่แล้ว
ครับ
นะเราเห็นเรื่องของวิกฤตโควิดในเซี่ยงไฮ้และก็หัวเมืองสำคัญในประเทศจีนเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันทำให้ธุรกิจต่างชาติจำนวนมากไม่ค่อยสบายใจ
ครับ อืม
นะธุรกิจต่างชาติหลายรายเนี่ยถึงขนาดออกมาประกาศเลยบอกว่าโอ้ยถ้าขืนเป็นอย่างนี้ต่อไป
ครับ
ผมไม่เอาละผมจะถอนการลงทุนนะจากประเทศจีน เราก็เห็นรัฐบาลจีนโดยรัฐบาลกลางส่งสัญญาณนะกระตุ้นให้รัฐบาลท้องถิ่น
ครับ
นะหารือพูดคุย
ครับ
นะครับกับธุรกิจต่างชาติที่อยู่ในพื้นที่อย่างในเซี่ยงไฮ้เนี่ย
ครับ
มีการพูดคุยระหว่างหอการค้าต่างๆกับผู้แทนของไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้อินเวสซึ่งดูแลเรื่องการลงทุนในเซี่ยงไฮ้หรือแม้กระทั่งเรื่องภาคการต่างประเทศหน่วยงานต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเขามาพูดคุยกับผู้แทนของหอการค้าของต่างชาติที่อยู่ในเซี่ยงไฮ้
ครับ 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 ครับ
ลักษณะเดียวกันทำขึ้นในหลายหัวเมืองในประเทศจีน แล้วเขาไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียวนะเขาเอาไปแก้ไขปัญหาบางทีระหว่างที่มีการหารือเนี่ย
ครับ
บางทีเขารับปากเลยว่าเรื่องนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเลย
ครับ
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมขอให้ไปดำเนินการเรื่องนี้ ปรากฏว่าผ่านไปไม่กี่เดือนนะ จีนนะในภาพรวมแก้ไขปัญหาต่างๆตามที่กิจการต่างชาติ
ครับ
นะเรียกร้องเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นจากเดิมเนี่ยภาพที่เราบอกว่าโอ้ยเขากดดันอยากจะถอนการลงทุนจากจีน
ครับ
วันนี้ไม่ค่อยมีครับ
อ๋อ ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นรูปแบบของการกระจายการลงทุน
ครับ
เหตุผลก็เพราะว่าเรื่องสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีที่กดดัน นะถ้าเกิดอยู่ในเมืองจีนแล้วอาจจะทำให้การค้าขายกับประเทศลูกค้าเดิม
ครับ
อาจจะติดปัญหาในบางเรื่องเขาก็กระจายการลงทุนแล้วก็ความเสี่ยงทางธุรกิจมาอยู่ในหลายๆประเทศในอาเซียน
ครับ
นะนี่ก็เป็นตัวอย่างเราเห็นต่างชาติ
ครับ
นะครับกลัวว่ารัฐบาลจีนจะมากดดัน
ครับ
นะหรือแม้กระทั่งเราเห็นรัฐบาลจีนปรับทิศทางนโยบายของการ เข้าไปร่วมถือหุ้น
อา อันนี้สำคัญครับ
นะครับ ในกิจการเอกชน
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นแต่สิ่งที่จีนอยากทำและอยากแสดงให้โลกเห็นก็คือว่าเฮ้ยรัฐบาลจีนเนี่ยเป็นมืออาชีพนะ
ครับ ครับ
นะไม่ได้ใช้กฎหมายไปบีบบังคับกิจการต่างๆแต่ใช้กลไกทางด้านธุรกิจนี่แหละ นะครับในการเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารงาน
ครับ
จากเดิมที่ปล่อยให้เอกชนร่วมทุนกันแล้วก็เกิดปัญหาต้องมาจัดระเบียบอย่างข่าวในช่วง
ครับ
สองสาม ปีที่ผ่านมา
ใช่ๆๆ
แล้วก็เกิดเป็นวิกฤตใหญ่
ครับ
นะครับจีนบอกไม่เอาเอางี้งั้นรัฐวิสาหกิจจีนน่ะในธุรกิจที่เกี่ยวข้องคุณก็ไปลงทุน
อืม
นะในกิจการเป้าหมายเช่นกิจการด้านเทคโนโลยีเป็นกิจการเป้าหมายก็อาจจะเข้าไปร่วมทุนสักห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แล้วแต่กรณีนะครับเข้าไปร่วมทุนแล้ว ระบบก็คือคุณก็มีผู้แทนเข้าไปนั่งอยู่ในกรรมการบริหาร นะของบริษัทต่างๆเหล่านั้น
ครับ
คือมีอะไรเนี่ยก็ว่าง่ายกระตุก
อือฮึ
นะกันให้ข้อคิดเห็นกันหรือรับรู้คือคนถ้ามันอยู่ใกล้ชิดกันมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ครับ อืม
นะอย่างน้อยมีอะไรมันก็ไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่ครับ
ได้ได้อย่างเหมาะสม
ครับ
นะครับบางครั้งเขาบอกว่าความผิดมันไม่ได้ความผิดพลาดมันไม่ได้เกิดขึ้นนะจากภาคเอกชนหรอกแต่เพราะบางทีภาคเอกชนเราก็คิดอย่างเอกชน
ครับ
นะไม่ทันได้มองว่าทิศทางนโยบายหรือมิติความมีเสถียรภาพในมุมมองของภาครัฐ
ครับ
นะมันสูงระดับไหน นะพอตัดสินใจจากพื้นฐานในด้านธุรกิจอย่างเดียว
ครับ
มันก็ทำให้มันเหวี่ยงไปด้านหนึ่งในมิติเรื่องการความเจริญการพัฒนาหรือความพยายามในการสร้างผลกำไร
อืม
จนลืมมิติ
ใช่
เรื่องของความมีเสถียรภาพ
ครับ
เขาบอกลักษณะแบบนี้นะก็จะทำให้ผมคิดว่าภาพของจีนในเวทีโลกนะครับมันมันดีขึ้นนะก็จะทำให้ธุรกิจต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในเมืองจีนเนี่ย
ครับ
รู้สึกสบายใจขึ้นด้วย
พอพูดถึงประเด็นนี้เราก็อาจจะนึกถึงกรณีของแจ็คหม่าอย่างนี้เป็นต้นอาจารย์คิดว่าการปรามของจีนเนี่ย มันสื่อเห็นว่าบริษัทใหญ่ๆในจีนกำลังออกนอกลู่นอกทางที่จีนเขาตั้งเป้าตั้งกรอบไว้หรือเปล่าครับอาจารย์
กรณีของอาลีบาบาของของแจ็คหม่านี่อาจจะเป็น
ครับ
กรณีกรณีเฉพาะ กรณีพิเศษซึ่งมันไปไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่ท่านไปกล่าวปราศัยหรือหรือไปทำอะไรไว้แต่ในภาพใหญ่ของธุรกิจก็คือผมเชื่อมั่นว่าจีนยังคงต้องพึ่งพาธุรกิจพวกไฮเทคทั้งหลาย
ครับ
big tech ทั้งหลายอยู่ต่อไปนะครับเพียงแต่ว่า
ใช่ ครับ
จีนอยากเห็นการเติบโตลักษณะแบบนี้มัน พัฒนาควบคู่ไปกับความมั่นคง
ครับ
นะของชาติและก็มิติอื่นๆโดยรวมไม่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจเดิมหรือธุรกิจอื่นๆที่มีอยู่ในจีนนะทุกคนก็จะได้เติบโตไปร่วมกันเหมือนกับแคมเปญ
อืม ครับ ใช่ ใช่
ท่านสีจิ้นผิงใช่ไหมความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันไม่งั้น
ครับ
big tech โตไปคนเดียว
ครับ
นะคนอื่นได้รับผลกระทบก็ไม่ได้รวยด้วยไม่ได้รวยด้วยกัน
ใช่ใช่ครับปิดท้ายด้วยคือเราต้องลงเรือลำเดียวกันด้วย
นะ ถูกครับนะจีนอยากเห็นภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนของเขาหรือแม้กระทั่งประเทศที่เป็นพันธมิตรกับเขาเติบโตไปด้วยกัน
ครับ ครับ
ครับ
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการลงทุนที่ไทยกับจีนก็มีความเกี่ยวข้องกันมานานด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องของการลงทุนการค้าเนี่ยยังไงจีนเนี่ยเขาก็ยังคงเป็นเจ้าใหญ่ของโลกนะคะ คุณผู้ชมที่อยากจะติดตามเต็มๆนะคะ
ค่ะ
ก็วันพรุ่งนี้ค่ะในรายการจับจ้องมองจีนนะคะ เวลาบ่ายสามสามสิบนาทีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามการประกาศรางวัล Academy Awards หรือว่ารางวัลออสการ์นะคะที่จะประกาศกันวันจันทร์นี้แล้วไหมตามเวลาบ้านเรารู้ไหมคะว่าข่าวดีคือมีรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมที่มีนักแสดงชาวเอเชียสร้างประวัติศาสตร์นะคะเป็นสตรีเชื้อสายเอเชียคนแรกที่ได้รับการเสนอชื่อเธอคือมิเชลโยเธอเป็นใครเดี๋ยวกลับมาติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน ไม่มีใครอยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เราจะพาคุณเดินไปข้างหน้า ให้ทันทุกเรื่องราวจากทั่วโลก
ชาญชัย ประทีปวัฒนวงศ์
กุญชนิตา กุญชร ณ อยุธยา
พบกับเราสองคนในรายการ Nation ทันโลก
เนชั่นทันโลก
เนชั่นทันโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทาง Nation TV ช่อง ยี่สิบสอง
เรามาเกาะติดนะคะเวทีออสการ์กันบ้างครั้งนี้ครั้งที่ เก้าสิบห้า แล้วนะคะ ก็คุณผู้ชมมี list ภาพยนตร์หรือว่า list นักแสดงนะคะในใจหรือยังที่จะเข้าชิงนะคะรางวัลออสการ์อย่างภาพยนตร์เรื่องนะคะ Everything Everywhere All at Once เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าดิฉันเนี่ยเป็นหนึ่งในแฟนเลยนะคะคือเข้าไปดูแล้วรู้สึกประทับใจมาก
อืม สนุก
ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาทำได้จริง ๆ คือดิฉันเนี่ยนะร้องไห้กับหินสองก้อนบอกเป็นหินคุณผู้ชมนิดหนึ่งแล้วกัน spoil หน่อยๆ
ค่ะเผื่อใครอยากไปดูบ้าง
อ่า หินสองก้อนคุยกันอ่ะเออเราร้องไห้เลยเห็นว่าน้องมินก็ดูทั้งสองรอบ
ดูสองรอบชอบเหมือนกัน
เออทำไมถึงชอบ
เชียร์ด้วย ชอบตรงที่เขามีเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับ Multiverse ที่อาจจะเหมือนหรือว่าแตกต่างจากภาพยนตร์
ค่ะ
Marvel ที่หลายคนชื่นชอบกัน ก็ลองไปดูแล้วเปรียบเทียบกันได้
อืมค่ะซึ่งน่าสนใจมากแต่สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์นะคะของคนเอเชียค่ะก็คือครั้งนี้เนี่ยมิเชลโยนะคะซึ่งเธอเป็นนักแสดงนำหญิงนะคะในเรื่องนี้เนี่ยได้รับนะคะชื่อเข้าชิงนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมด้วยนะคะไปติดตามกันหน่อยค่ะ
อืม
Okay, I'm just gonna stand here and take this all in. forty years, not letting go of this. I remember when I first came to Hollywood and was told you're a minority, and I'm like, no, that's not possible. <laughs>
นี่คือส่วนหนึ่งของสุนทรพจน์อันเปี่ยมไปด้วยพลังแกมเสียดสีฮอลลีวูดของมิเชลโย เจ้าของรางวัลลูกโลกทองคำสาขานักแสดงนำหญิงประจำปีนี้ จากภาพยนตร์เรื่อง Everything Everywhere All at Once ในบทซือเจ๊ผจญมัลติเวิร์สที่ภาพยนตร์เรื่องนี้นอกจากจะกวาดไปหลายรางวัลลูกโลกทองคำแล้ว ยังเข้าชิงหลาย Academy Awards หรือรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบห้า ที่จะประกาศผลในวันจันทร์ที่ สิบสาม มีนาคม ในเวลาช่วงเช้าตามเวลาประเทศไทยด้วย และมิเชลโยก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงในสาขานักแสดงนำหญิงจากภาพยนตร์เรื่องนี้เช่นกัน และหากเธอเป็นผู้ชนะในเวทีออสการ์ครั้งนี้ เธอจะสร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้หญิงเชื้อสายเอเชียคนแรกที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล และได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ในสาขานักแสดงนำหญิง มิเชลโย หรือชื่อจีนคือหยางจื่อชง เป็นชาวมาเลเซียเชื้อสายจีน ปีนี้เธออายุ หกสิบ ปีแล้ว หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเธอเป็นคนฮ่องกง เพราะโลดแล่นในวงการหนังบู๊แอคชั่น เคยมีผลงานสร้างชื่อกับเฉินหลงหรือแจ็คกี้ชานมามากมายก่อนหน้านี้เธอคร่ำวอดในวงการภาพยนตร์นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นับจนถึงตอนนี้ก็กว่า สี่สิบ ปีแล้ว มิเชลโยกล่าวตอนคว้ารางวัลลูกโลกทองคำว่า ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในฮอลลีวูด เธอถูกเหยียดเชื้อชาติและเหยียดเพศ แต่เธอก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งความฝัน ที่จะก้าวสู่จุดสูงสุดในอาชีพนักแสดง แม้หนทางจะมีแต่ขวากหนามก็ตาม ดังนั้นเมื่อถึงวันที่เธอคว้ารางวัลลูกโลกทองคำและผ่านเข้าชิงรางวัลออสการ์ เธอจึงมองว่าเมื่อเธอทำได้ ทุกคนก็ทำได้ บทบาทที่ผ่านมาของมิเชลโยตลอด สี่สิบ ปีในวงการบันเทิง พิสูจน์แล้วว่าเธอคือตัวจริง ทั้งเจ้าแม่คิวบู ตลกและดราม่า ผลงานโดดเด่นสร้างชื่อให้กับเธอมีมากมาย เช่น ภาพยนตร์เรื่อง Tomorrow Never Dies หรือ James Bond ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด Crouching Tiger Hidden Dragon ซึ่งคว้าออสการ์ภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศในปี สองพัน รวมถึงภาพยนตร์อัตชีวประวัติเรื่อง The Lady ในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเธอสวมบทบาทเป็นนางองซานซูจี อย่างไรก็ตามในปีนี้สาขานักแสดงนำหญิงที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์โดดเด่นกันทุกคน เธอต้องขับเคี่ยวกับยอดฝีมืออย่างเคท บลานเชต นักแสดงหญิงชาวออสเตรเลียจากภาพยนตร์เรื่องทา อานาเดอร์อามาส จากบทมาริลีนมอนโรในเรื่องบลอนด์ รวมถึงมิเชลวิลเลียมส์จากเรื่อง The Fabelmans ที่ทุกคนก็ต้องการฝากฝีมือจารึกไว้ในวงการภาพยนตร์เช่นเดียวกัน ก็ต้องบอกว่าเชียร์จริงๆเลยนะคะ เพราะว่าเธอเป็นนักแสดงที่เชื้อสายเอเชียคนแรกด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เธอเป็นคนมาเลเซียแล้วก็มีเชื้อสายจีนนะ แล้วก็
อืม
แสดงได้เก่งมากๆยังไงก็ฝากติดตามด้วย เดี๋ยววันจันทร์หน้าถ้าหากว่าผลรางวัลออสการ์เป็นอย่างไร แล้วก็จะมารายงานในรายการเนชั่นทันโลกด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ส่งคุณผู้ชมเข้านอนในค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้ด้วยภาพน่ารักน่ารักของโคอาล่า ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ของออสเตรเลียเขาแต่ว่าบางทีมันก็จะออกมาเพ่นพ่านในย่านที่อยู่อาศัยของมนุษย์แบบเจ้าโคอาล่าตัวนี้
ค่ะ เออ
มาเดินสำรวจซูเปอร์มาร์เก็ตในปั๊มน้ำมันไม่พอไปกระโดดเกาะขาพี่พนักงานแคชเชียร์เขาเฉยเลย
ค่ะ เออน่ารักมาก
น่ารักขนาดไหนเดี๋ยวลากันไปด้วยภาพนี้แหละค่ะ
ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ สำหรับรายการเนชั่นทันโลกเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ